ใช่เหรอ
เออ
ไหนอ่ะ
กดย่างมีภูกล้อง
กดแล้ว
คิ้วเปล่าไม่
เป็นอะไรเนี่ย
ดูแล้วไม่
เขาเขาเริ่มเรียนแล้วเพื่อน
ขี้น่ะ
เขาเลิกเรียนกันแล้ว
ดูครับพี่
โอ้ยโอ้ย
ดูไม่ดูอ่ะ
อ่าให้ให้น้องออน
ไม่ชูดูชูดู
ไม่แต่พี่อ่ะ
บอกเลย
บอก
เอาไปทำตัวนี้เลย
โอ้ยนั่งตรงไปนั่ง
อันนี้ไม่ทำอะไรอ่ะ
ผมมันของหายนี่คือตะกร้า
ของเรา
อี
ก็ถือไอ้สองไอ้กระเป๋าเราหาได้ตั้งแปดคน
ไม่ไม่
จะหาได้เก้าคน
อ่าเด็กป หก ฟังก่อนสิบแปดสะกดไม่ต้องดูภาษาไทยดูแต่ภาษาอังกฤษสิบแปด airport สนามบิน
A I R P O R T airport สนามบิน
สิบเก้า alien alien คนต่างด้าว
A
L I E N alien คนต่างดาว
ยี่สิบ all ทั้งหมด
A L
วิลเลียมลอกมา
คนต่างดาวเหรอ มนุษย์ต่างดาวหรือคนต่างดาว
อย่าโยง อย่าโยงสิบเก้า alien คนเอาเอาใหม่ยี่สิบ all ทั้งหมด
A L all ทั้งหมด
ยี่สิบเอ็ด alone โดดเดี่ยว
A L O N E alone โดดเดี่ยว
ยี่สิบสอง along คู่อ่าคู่กันกับ
A L O N G along คู่กันกับ
อ่า วินไปเทสมาโลก
ไม่เห็นเลย
อ่า ต่อไปยี่สิบสาม alphabet ตัวอักษร
A L P H A B E T S
ตัวอักษร
อ่า หมวยค่ะยี่สิบสี่ already แล้ว
A L R E A
เอาใหม่ยี่สิบสี่ already แล้ว
A L
เอมิกา
E A D Y L E แล้ว
ยี่สิบห้า also ด้วย
A L S O also ด้วย
ยี่สิบหก always ตลอด
A L W A
จินเร็ว
Always ตลอด
ๆยี่สิบเจ็ด amazing น่าประหลาดใจ
A M A Z I N G amazing
น่าประหลาดใจ
ยี่สิบแปด ambulance รถพยาบาล
A M B U L A N C E
Ambulance
รถพยาบาล
พยาบาล
ยี่สิบเก้า and และ
A N D and และ
สามสิบ angry โกรธ
A N G R Y angry โกรธ
ยี่สิบเอ็ด animal สัตว์
A N I M A L animal สัตว์
สามสาม answer ตอบ
A N S W
E R answer
อ่าสามสิบสี่ any บ้าง
A N Y any มาก
ทำไมมีแต่เสียงไอ้ไอ้ไอ้วินอ่านคนเดียววะคนอื่นไม่มีปากเหรอฮะ เออ จริงๆเลย มันอยากฉลาดแล้วมันอยากเงาะเนี่ย ถามจริง นี่ครูปอเนี่ยนะ พวกคุณก็รู้ใช่ไหมว่าจิตใจคุณเนี่ยงดงาม แล้วคุณไม่ชอบว่าเด็ก แล้วทำไมพวกคุณต้องกอสอตอไก่สามตัวด้วย
ครูแต่แต่ผมได้ว่าครูพูดอะไรให้สนุก
ไม่เคยเลย ครูจะมาพูดไอ้คำหยาบคายอย่างนั้นได้ยังไง คุณรู้ไหมว่าในบัตรประชาชนของครูชื่อจริงคืออะไร
นายเด็กชายสุวิสัน
แต่หนีบ้านกันเลยหม่อมเจ้าศิรภพจุฑาเทพ
หมอหมอหมอ
ไม่งั้นน่ะ คนอื่นเขาไม่เรียกครูว่าอาจารย์หม่อมหรอก
อาจารย์นะ
อ้าว พวกเธอลองตั้งใจเรียนกันสิเดี๋ยวแป๊บนึงเอมิกา เอาปากจุ่มลงไปได้ไง เดี๋ยวน้ำลงน้ำลายลอยไหลลงไปอ้วกจะแตก ห้ามทำอย่างนี้อีกนะ แก้วโตโตครูเดี๋ยวครูต้องไปล้างแก้ว อ้วกจะพุ่ง ต่อไปสามสิบสี่ any บ้าง
A N Y any มาก
สามสิบสามสิบห้า anyone ใครใคร
A N Y O
N O N E Y
สามสิบหก anything ใดใด
A N Y T H I N G anything ใด
สามสิบเจ็ด anywhere ทุกแห่ง
A N Y W H E R E anywhere ทุกแห่ง
สามสิบแปด apartment ห้องชุด
A P A R T M E N T apartment ห้องชุด
สามสิบเก้าแอป โปรแกรมใช้งาน
A P L เฮ้ย F โปรแกรมใช้งาน
สี่สิบ appear ปรากฏตัว
A P E A R appear ปรากฏตัว
สี่สิบเอ็ด apple apple
A P L E apple apple
อ่าเอมิกาขาดูนะลูก W E A T H E R weather อากาศ S N O W snow หิมะ C L O U D Y cloudy มีเมฆ R A I N rain ฝน S U N sun พระอาทิตย์ T E M P E R A T U R E T U R E temperature อุณหภูมิ H O T hot ร้อน S T O R M storm พายุ W I N D Y windy ลมแรง เก่งมากค่ะลูก
ไปก่อนอ่าไปก่อนอะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ
อะไรนะอะไรนะ
เอาล่ะ นี่จีนเสร็จหรือยังอ่ะเอมิกาคนสวยไปเทรดต่อจ้า
ชื่อชื่อวินชื่อชื่อวิน
เป็นไร
เป็นคนอ๋อ คนที่ที่เอง
ก็อยู่นั่งสบายแล้วตอนนี้ก็เรียน
ไอ้สอง
ตัววิชาตัวสบาย
ห้าศูนย์ห้าศูนย์บวกห้า
Oh no.
กูเป็นไร
เป็นคนดีของสังคม
จริงเหรอครูเห็นทุกวันไม่ไม่ได้ดีคอสังคมแล้ว ครูใครโจทย์วะ
ไม่รู้ ไอ้วินมั้ง เมื่อ
คุณนั่นแหละ คุณนั่นแหละเนี่ย อ๋อรู้แล้วทำไมทำไมมันเหม็นกลิ่นไอประมาณนี้
ได้รู้
กินปลาขอโทษครับพี่
W E A
เอแหละ
T H E R weather อากาศ S N O W snow หิมะ C L O U D Y cloudy มีเมฆ R A I N rain ฝน S U N sun พระอาทิตย์ T E M P E R A T U R E temperature อุณหภูมิ C O L D cold หนาว H O T hot ร้อน S T O R M storm หิมะอะ storm พายุ
มาลงมา
เสือ storm พายุ W I N D Y windy ลมแรง เก่งมากจ้ะลูก
ขอจะไปดื่มน้ำครับ ไม่ไปกินมาม่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าหมีโพ I lost my coin ฉันทำเหรียญฉันหาย Where could เดี๋ยวครูไอ้นี่ก่อน
ชูมาชูมาชู
ถ่ายก่อน
มา
มันจะได้หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบแปลว่าอะไรหรอ
หวานฉ่ำไง
แปลว่าเกย์ใช่ไหม
แอลแอล
หมีโพด่าครูเป็นเกย์เหรอ
ไม่ได้ด่า มันไม่ได้ด่านี่มันเป็นผู้หญิง
โลกไม่ไม่ได้พูดเลย
จะมีเรื่องไปขาย
อ่ามาลูกมา
แหม
I lost my coin ฉันทำเหรียญฉันหาย Where could it be มันไปอยู่ที่ไหน Is it on the rock อยู่บนหินหรือเปล่า No, it is not there ไม่เลย Is it behind the fence อยู่หลังรั้วหรือเปล่า No, it is not there ไม่เลย Is it under the bush อยู่ใต้พุ่มไม้หรือเปล่า No, it is not there ไม่เลย Is it in the pond อยู่ในบ่อน้ำหรือเปล่า No, it is not there ไม่เลย The coin is on the grass เหรียญอยู่บนหญ้า I found it ฉันเจอมันแล้ว Here it is อยู่นี่เอง ลอกหมดทุกตุ๊สที่อ่าน
ลบ บอกบอกกูแล้วรู้แล้ว
W E A
W E A
T H
T H
E R
R
weather
Weather
อากาศ
อากาศ
S N O
N O
W
W
snow
O
หิมะ
หิมะ
C L O U
C L O U
D Y
D Y
cloudy
Cloudy
ลมแรง
ลมแรง
R A I N
R A I N
rain
Rain
ฝน
ฝน
S U N
S U N
sun พระอาทิตย์
Sun พระอาทิตย์
T E M
T E M
P E R
P E R
A
A
T U R E
T U R E
temperature
Temperature
อุณหภูมิ
อุณหภูมิ
C O L D
C O L D
Cold หนาว H O T
S O T
Hot ร้อน
ร้อน
S T O R M
S T O R M
Storm พายุ
พายุ
W I N D Y
I N D Y
Windy ลมแรงเนื้อเก่งมากจ้ะ
โอ๊ยเจ็บเท้าไหมล่ะแจกอะไร
ใครวะเปิดอะไร ไม่รู้กาลเทศะ
โทรศัพท์มันเด้งขึ้นครับ
นี่เธอนึกว่าครูปัญญาอ่อนเนาะ
ครูดูนะดูนะมันดูนะ
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาดูหนังเกย์ในห้องเรียน
ดูเนี่ยมันขึ้นเนี่ยครู
ชอบดูอยู่นั่นแหละผู้ชายกับผู้ชายสยิมกึ๋ยกัน
แล้วครูดู
น่าเกลียด
ครูดู
น่าเกลียดแหวะ
ครูครูก็ดูครูปอดูผู้ชายผู้หญิงด้วย
ไม่เคยดูครูปอไม่เคยดูหนังพวกนี้
แล้ว
ครูปอถือศีลห้า
กองวินมาแล้วนะ
อ่าน้องวีกับน้องจินกลับบ้านได้เราจะรู้
ไปเลย
ครูปอคุยเคยดูแต่หนังหวานเจี๊ยบ
อ่ะแล้วตอนแรกคุณร้อนตัวทำไมอ่ะคุณร้อนตัวทำไมอ่ะ
คุณยิ้มทำไมครับ
เออคุณยิ้มทำไม
ครู ครูดูแต่หนังแบบว่าหนังธรรมะอะไรอย่างนี้
แล้วตอนแรกถามว่าแล้วทำไมคุณร้อนตัวทำไม
ร้อนตัวเรื่องอะไร
ไม่ตัวเหม็น
เอมิกาดูจ้า W E A T H E R Weather อากาศ S N O W Snow หิมะ C L O U D Y Cloudy มีเมฆ R A I N Rain ฝน S U N Sun พระอาทิตย์ T E M T E R A T U R E ลอกเสร็จยัง
กูไม่ได้พูดกูไม่ได้พูด
ทำไมต้องรอให้ครูสั่งเธอมีสมองไหม
อ้าว
ไปหยิบกระดาษรีไซเคิลเดี๋ยวนี้
ถ้าผมทำครูก็ด่าถ้าครูก็ด่าอ่ะ
เธออย่ามาใส่ร้ายครูครูไม่เคยว่าเด็กโดยไม่มีเหตุผล
นี่ไหมแผ่นนี้
T E M
B
P E R A T U R E Temperature อุณหภูมิ C O L D Cold หนาว H O T Hot ร้อน S T O R M Storm พายุ W I N D Y windy ลมแรง ลอก
พี่โอครับ
ฉันจะไปนั่งที่นี้
โอ ยพี่ได้หมด
แล้วมาก ผ่านน้ำตา
โอ้ไม่มีดินสอเลยเหรอมีแต่ดินสอ
W E A
เดี๋ยว มา
T H E R weather อากาศ S N O W snow หิมะ C L O U D Y cloudy มีเมฆ R A I N
เอามาดู
rain ฝน
ของกูแล้ว
S U N sun พระอาทิตย์ T E M P E R A T U R E temperature อุณหภูมิ C O L D cold หนาว H O T hot ร้อน S T O R M S T
อะไร
O R M storm พายุ W I N
ของกูนะ
D Y windy ลมแรง อาจจะลูก
เฮ้ย อะไร
สอบมา
ดินสอเรานี่ ของครู
เสื้อโบ
ไปสัก
เอาเข้าไว้ เปล่า
ขอขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่ดู
เอามาด้วยเลย
รู้มึงจะเปลี่ยน
ไม่ใช่
ไม่เอาไปเลย
เอาเลยนะขอดูหน่อย
ไม่ดู
โอ้ขอดูหน่อยดูหน่อย
ไม่ดู
อ่ะเราจะจับเฉยๆจะจับเฉยๆอ่ะไปจับไปจับไอ้ปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่จับแล้วเนี่ยมึงจับแล้ว
ไม่ใช่
เนี่ยมึงจับแล้ว
จับไม่เต็มเพื่อน
ไม่มึงจับแล้วนนท์อย่าอย่า
ไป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 
มึงอย่ามา ไปเลย
เชื่อ
ไป
มันจับแล้ว
ปาวานกับไอ้นี่ทำอะไรอ่ะ
เออเลย
บอกให้ลอกงานอย่าปัญญาอ่อนได้ไหมขอร้อง
เฮ้ย อ่ะแลกกัน มาเอามือไว้หน่อย
เสร็จแล้วใช่ไหมคะลูก
วางวาง
เก่งเก่งขึ้นนะคะ W E A T H E R weather อากาศ S N O W snow หิมะ C L O U D Y cloudy มีเมฆ R A I N rain ฝน S U N sun พระอาทิตย์ T E M P E R A T U R E temperature อุณหภูมิ C O L D
อันนี้
cold หนาว H O T hot ร้อน S T O R M storm พายุ W I N D Y windy ลมแรงจะลูกเก่งมาก
ครูครับไม่ยังอ่ะครู
อ่ะ ลอกเสร็จหรือยังจ๊ะ
ยังครับ
อย่าเอามงกุฎมาเล่น
เอามาเอานี่
เอาไปเก็บเลย
แล้ว
เอาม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 าครับ
แล้วเอามาทำไมปะปาวานนี่ขอชมเลย
เพราะว่าอยากเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
อ่าได้
เออประวานเป็นตุ๊ดแน่เลยเออขอไปข้างน้ำหน่อยนะครู
ไอ้โทรศัพท์มา
เดี๋ยว
ว่ามีปากกาให้จริงไหม
ฮะ
มีปากเหรอเหลือลงวะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่ตอบไม่ตอบ
ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริง
อ้าวเป็นอะไรล่ะเนี่ย
ๆเออเป็นอะไรกันดีอ่ะ
ดูมันแบบไม่
โอ้ยทำอะไรลูกโทรศัพท์กูมา
อ้าวทำไมวิดีโอขัดข้องอ่ะ
ไม่รู้ไม่ไปไม่หาไอ้นี่อยู่เทปโทรศัพท์ไอ้วิทย์อยู่ไหน
แมวเขาลงทำอะไร
อย่าเรียนเปลี่ยนภาพ
ได้จ้ะ
สกีวิธีตายเลย
เอาเอารูปนี้ดีกว่า เอารูปคนที่ติดกู
โอ้ประวานเยอะมากเลยไปต้องเก็บ อยากเลย ประวาน บอกไงว่า
นี่อย่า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 เล่น อย่าเล่น
ประวานขอหน่อย
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอ๊ะ
เออเจอ
เอ๊ะ จะไม่เป็นไร
โอ้โห กูฟังเสียงไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูขอเช็ค YouTube ก่อนมันเกิดอะไรขึ้น
อะไรครับครู
ผ่านใครเหรอ
คุณป้าปากกาหรือว่า
ครูปอเลยเหรอครับ
นมแบน
คุณป้าปากกาหรือว่าสี
ทำไม class process file อ่ะ
มันแบน
ให้ผมช่วยไหมครับ ผมคือนักช่อง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยุ่ง
อ้าว
ไม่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 ใครใครแกล้งเพื่อนต้องโดนไอวิท
ฮะ
ทุกคนต้องขายให้ได้มันยาก
ชื่ออะไร
เฮ้ยเฮ้ยครูครูครูเฝ้าให้หน่อย
มาแข่งวิ่งกันแล้วอ่ะ
ฮะ
แข่งวิ่งกันดีกว่า
เอมี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาสีมาเขียนกระดาษ
เฮ้ยของใครน่ะ
ปากกาบูปอ
ของใครวะ
ใช่
ไม่ใช่
เอ้าล็อกเกอร์แล้วล่ะ
ไม่รู้
ก็ไม่
โอสามเจ็ดละ
เอมี่อย่าเพิ่งมา
ครูครับพักยังครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ครูพักยังครับครูครับ
จะพักมึงโดนด่านะไม่เอานะ
ถามครูดิ
ไม่เอาอะเดี๋ยวโดนด่า
ครูพักยังครับ
แต่พักนึงอย่ายุ่ง
พักยังครับ
ยกสักที
ปอได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เฮ้ยครูงงอ่ะทำไมมันอัพไม่ได้อ่ะแล้วจะส่งให้ผู้ปกครองไงเนี่ย
เต็มหรือเปล่าครับ
เป่าเป่า
ไม่เกี่ยว
ไอ้
บินล็อกเกอร์แล้วล่ะ
ไม่รู้อยู่กับไอวิทเปล่า
ล็อกเกอร์ล่ะ
เอาโอเคพอแค่อ่าพักพักก่อนไป
มาเร็วๆมาด้วยกัน
อยู่กับไอวิทเปล่า
เงิน
ที่ย้อน